ผู้ใดที่ได้ยินได้ฟังธรรมะนี้ก็จงเร่งขัดเกลาตัวเองนะ นำตัวเองให้พ้นทุกข์ให้ได้นะ อย่าเพลินในตา อย่าเพลินในหู อย่าเพลินในจมูก อย่าเพลินในลิ้น อย่าเพลินในกาย อย่าเพลินในใจนะ คำว่าเพลินก็คือไม่ไหลปรุงแต่งไปกับสิ่งที่มันคิด มันรู้สึก มันสัมผัสได้นะ เราไม่ทันนะ สังเกตเลยมันออกมาเป็นคำพูดหมดนะ ปรุงมาก็ออกมาเป็นพูดแล้ว คำพูดนะก็เพ้อเจ้อไปแล้วทีเนี้ย พูดนั่นพูดนี้พูดนู่น ไหลออกไปนะ ไม่เห็นความจริงนะ บางทีก็หุบปากเสียบ้างนะ ปิดหูเสียบ้าง ปิดตาเสียบ้าง แล้วก็ปิดใจเสียบ้างนะ เห็นตามความเป็นจริงก็ปิดมันซะ พอปิดมันก็ไม่เห็นมีอะไรนะ ที่มันมีเพราะมันพูดมาก พูดไม่หยุด บางคนก็พูดทั้งวัน ไร้สาระทั้งวัน ไม่รู้พูดอะไรนักหนา ไม่เห็นมีสาระสำคัญอะไรสักอย่าง พูดแต่เรื่องกิน เรื่องกาม เรื่องเกียรติ เรื่องอดีตตัวเอง เพ้อเจ้ออยู่นั่นน่ะ อดีตเป็นอย่างนั้น อดีตเป็นอย่างนี้ อดีตผมเป็นอย่างนั้น อดีตหนูเป็นอย่างนี้ อดีตฉันเป็นอย่างนั้น ก็เอาแต่อดีตมาพูด มันมีประโยชน์อะไรนะ ปัจจุบันไม่เคยพูดเลยว่า ปัจจุบันนี่ไม่หลงแล้วนะ ปัจจุบันนี่ไม่ไหลตามอารมณ์แล้วนะ ปัจจุบันนี่ไม่ทุกข์แล้วนะ ทำไมไม่พูดล่ะ พูดแต่อดีต แล้วก็ทีนี้ก็โหยหาอนาคตทีเนี้ย อนาคตฉันจะทำอันนั้น ฉันจะเป็นอันนี้ ฉันจะรวยอย่างนั้น ฉันจะมีความสุขอย่างนี้ ลูกฉันจะไปเรียนอันนั้น จะโตไปอันนี้ ตายวันนี้ก็ไม่ได้ทำอะไรแล้ว เนี่ยมันหลง หลงเพ้อเจ้อ หลงเพลินไปกับการปรุงแต่ง ก็ไม่เคยเห็นธรรมดาของหัวใจตัวเอง หัวใจตัวเองแท้จริงแล้วมันทุกข์ทรมานแสนสาหัสขนาดไหน ทุกข์จนไม่รู้จะทุกข์ยังไง แต่ก็ไม่เคยเห็นเลย ก็มัวแต่ไปดูคนอื่นบ้าง มัวแต่ไปมองสิ่งอื่นบ้าง มัวแต่ไปแสวงหาสิ่งอื่นบ้าง แต่ไม่เคยเห็นตัวเองเลย เห็นตัวเองที่รัก ที่โลภ ที่โกรธ ที่หลง ที่อิจฉาริษยา ที่น่าขยะแขยงนะ เห็นไหมนะ เห็นตัวเองไหม ใจมันเลวทรามขนาดไหน ใจมันชั่วช้าขนาดไหน เห็นไหม